สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายน คศ 2023 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่จัดโดยกลุ่มโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นะครับนำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายจัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเย็นนี้อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.15 น.ทางช่อง JKN 18 ในช่วงแรกนะครับยิงสดถึงบ้านท่านส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยก 168 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยที่พักยก 168 นะครับมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมวยกับเวทีมวยนะครับมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดียวมวยสเต็ปนะครับมวยพักยกเราคืนค่าคอมให้ทุกยอดเล่นนะครับการเงินมั่นคงฝากถอนไวผมการันตีดีกว่าเล่นหน้าตู้แน่นอนนะครับพิเศษสุดสมัครวันนี้เข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีนะครับ พร้อมรับเสื้อสุดเท่ไปเลยฟรีๆอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นแก้วน้ำเลติอย่างดีนะครับสมัครวันนี้รับแก้วน้ำไปเลยครับ1แก้วนะครับอย่างดีพิเศษเลยนะครับแถมร่วมกิจกรรมทายผลมวยสเต็ปลุ้นรับอีก 10,000 บาททุกสัปดาห์จัดไปอย่าให้เสียนะครับกดสมัครทักถามรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็ฝากร้านอาหารค็อกเทลซีฟู้ดไว้ด้วยนะครับใจกลางเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับใครผ่านไปผ่านมาแถวภาคอีสานนะครับอย่าลืมร้านอาหารค็อกเทลซีฟู้ดนะครับบริหารงานโดยจิ้นเจเจนะครับอาหารอร่อยอร่อยนะครับดนตรีไพเราะครับแล้วก็ของฝากจากเมืองมหาสารคามนะครับผู้กองรันครับนิรันดร์ยศพลนะครับก็มีน้ำจิ้มรสแซ่บยี่ห้อดาบรันนะครับฝากแฟนหมัดมวยและก็ประชาชนคนทั่วไปที่ผ่านไปผ่านมาและก็มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ทั่วประเทศนะครับจัดไปอย่าให้เสียครับ
สุกี้ชาบูปิ้งย่างจะให้อร่อยขึ้นอยู่กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสแซ่บดาบรัน เข้มข้นแซ่บทุกคำ ขวดเดียวแซ่บทุกเมนู ให้คุณค่าทางโภชนาการ น้ำจิ้มรสแซ่บตราดาบรัน ชิมแล้วจะติดใจ น้ำจิ้มรสแซ่บดาบรันสารคาม
มาดูคู่ที่1ในรายการนะครับต้องบอกว่าเล็กดีแต่รถโตนะครับเป็นมวยระดับยอดเอสระดับประเทศเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไฮยีน่าเพชร40,000นะครับนักชกจาก เมืองนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้เจอทางด้านกาลีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับเขตจอมทองนี่เองวันนี้ชกกันในพิกัด101 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านไฮยีน่าเพชร40,000ชั่งน้ำหนักได้ 101.5 ลดไป 0.5 นะครับส่วนทางด้านกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 101.4 ลดไป 0.4 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับอยู่กับเสี่ยแขกพีเคเสี่ยโจโจ้พีเคบำรุงดีบำรุงถึงแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับเป็นมวยจังหวะฝีมือเข่าในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาอาวุธหลากหลายคล่องแคล่วว่องไวเหลี่ยมตัวดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านไฮยีน่าเพชร40,000กันบ้างนะครับทำการฟิตซ้อมที่ทุ่งสงนะครับนครศรีธรรมราชนะครับอยู่กับโปรโมเตอร์วิทยาเพชร40,000นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวครับดักสาดแข้งแทงเข่าฟันศอกเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน ไฮยีน่าเพชร40,000นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านไฮยีน่าเพชร40,000นะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านแบ็กกันไกศิลภพบ็อกซิ่งยิมในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนสิงห์ปามสอสำอางยิมเมื่อวันที่ 24 เมษายน 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านไฮยีน่าเพชร40,000นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับ ก็แพ้คะแนนเหนือธรณีสิทธิ์กำนันเหน่งหรือช.5 พยัคฆ์นะครับตัวเดียวกันเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 266 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วก็แพ้คะแนนเพชรกิติเฟียสปทุม หรือเจ้าซุปเปอร์บีเฟียสปทุมนะครับเมื่อวันที่ 29 เมษายน 266 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับนี่คือฟอร์มหลังของเขานะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดครับ เรียกว่ามา ฟิตเปี้ยครับเสี่ยโจโจ้คุมมาเองเกิดแน่นอนครับวันนี้คู่ที่ 1 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นมวยเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับ rematch fight ครับระหว่างไฟพยัคฆ์ปากบางค้าข้าวครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าครับซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับหรือบอยสงขลาครับวันนี้ชกกันในพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านไฟพยัคฆ์ปากบางขาข้าวชั่งน้ำหนักได้102ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 101.7 ขาดไปจุด3ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับ สำหรับซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับหรือบอยสงขลานะครับมวยจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอสุขสมนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเข่าในเหนียวแน่นและก็ขวางหน้าดันแทงครับยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านไฟพยัคฆ์ปากบางขาข้าวหรือราชประชานุเคราะห์หรือทอนมวยไทยบันเทิงนักชกจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับซ้อมที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยเข่าในอาชีพเปิดเกมล็อกลัดตีเหนียวแน่นตื้อแล้วก็ไปปลายนี่แข็งแกร่งแข็งแรงมั่นคงครับยิ่งไปปลายยกนี่มีฮึดมีก๊อก2ก๊อก3ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านไฟพยัคฆ์ปากบางขาข้าวนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านไฟพยัคฆ์นะครับก็แพ้คะแนนเทวฤทธิ์ TKP ยิมเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2566 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไฟล่าสุดก็ไปเสมอกันกับทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมเมื่อที่ 8 พฤษภาคม 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านไฟพยัคฆ์ปากบางค้าข้าวนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมกันบ้างนะครับก็ชนะคะแนนเสือจันทกบ้านมวยไทยเมื่อวันที่ 3 เมษายน 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองไฟล่าสุดก็ไปเสมอกับทางด้านไฟพยัคฆ์ปากบางขาข้าวเมื่อที่ 8 พฤษภาคม 266 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านไฟพยัคฆ์ปากบางขาข้าวนะครับชอบมวยเข่าในอาชีพวันนี้ล็อกตีเหนียวแน่นน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านไฟพยัคฆ์ปากบางขาข้าวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์หรือม้าเหล็กแดงเขาทรายหรือนพเดชเล็กสิทธิ์ก้องสยามนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยช.5 พยัคฆ์อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 8นะครับหลังวัดธัญผลนะครับอยู่กับเสียชายสุโขทัยหรือคุณพัชนินมีจันทร์โดยมีเทรนเนอร์ระดับยอดมวยนะครับวังจันทร์น้อยสอศิรดาแล้วก็บางแสนแล้วก็มีมะละกอช.5 พยัคฆ์โอ้หลายคนนะครับคอยดูแลเอาใจใส่วันนี้เจอกับทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีหรือเกียรติหมู่เก้าหรือสิทธิโสภาหรือจิระเกียงไก่นักชกจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยเดชเพชรสีทองนะครับเป็นลูกชายของเจ้าจิ้งจอกดำนะครับแสนชัยจิระเกียงไก่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด128 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 127.6 ขาดไป 0.4 นะครับส่วนทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีชั่งน้ำหนักได้128 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองครับสำหรับสไตล์การชกของด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มตีเหนียวแน่นรวดเร็วอาวุธหลากหลายเข้าไวออกไวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับ ส่วนสไตล์การชกของทางด้าน นพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับดีกรีก็เป็นแชมเปี้ยนม้าบินตัวที่ 10 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับแต่ว่ายังสะกดคำว่า ชนะไม่เป็นนะครับฟอร์มหลัง ครับเป็นมวยเข่าในอาชีพนะครับสไตล์การชกของเขาต่อยแรงหลักเหลี่ยมเข่าดีมีหมัดมีศอกบู๊ดุดันไปไปมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับฟอร์มหลังก็แพ้น็อกให้กับทางด้านฉมวกเพชรศักดิ์ชาตรีในยกที่ 5 เมื่อวันที่10 ธันวาคมนะครับโทษที 2565 ที่จิตเมืองนนท์และก็ไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกให้กับทางด้านจอมใจนักสู้ยิมในยกที่ 2นะครับวันนั้นโดนเตะขาน็อกเลยนะครับ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านแสนเอกหนุ่มบางกะดีกันบ้างนะครับเสมอกันกับทางด้านซามูไรสีโอปอเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2565 ที่เวทีมวยอ้อมน้อยและก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านพันมงคลสมงคลการช่างในยกที่ 4 นะครับเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน แสนเอกหนุ่มบางกะดีนะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเหมือนกันนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน นพเดชช.5 พยัคฆ์วันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับหลังจากสะดุดมา 2-3 ไฟต์ ไฟต์นี้ขอเกิดแล้วจ้าครับคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านนพเดชช.5 พยัคฆ์ให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสือขาววินอุบลหรือเดชเพชรสีทองหรือเบนซ์99 สายหนึ่งหรือตะวันชัยวินอุบลหรือเสียบินอุบลนักชกจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเสียวินอุบลที่จังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เจอกับทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่หรือโรงเรียนกีฬาตังหรือกิจเพชรใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับนักชกจากอำเภอทุ่งว้าจังหวัดสตูลนะครับซ้อมที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดจังหวัดตรังนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด120 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเสือขาววินอุบลชั่งน้ำหนักได้ 119.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่ชั่งน้ำหนักได้120 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองสำหรับสไตล์การชกของด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเตะขวาต่อยขวาแรงไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้เก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเสือขาววินอุบลครับ เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงดีและก็มีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสือขาววินอุบลนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเสือขาววินอุบลนะครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะน็อกทางด้านฉมวกทองทอพาน47ในยกที่ 4 เมื่อที่ 1 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไฟล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนโรเบิร์ตสมงคลการช่างเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเสือขาววินอุบลเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่กันบ้างนะครับก็แพ้น็อกให้กับทางด้านเพชรตาเสือสอวังเสือในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนรักดินแดงศักดิ์รุ่งเรืองเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านกิตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 นะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมวยฟอร์มสดนะครับผมออกไปที่เสือขาววินอุบลนะครับให้ไปอีก 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ